สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตกกุ้งให้ดูนะครับแม่ สาตกมากุ้งบ่อ นี่โดยใช้เม็ดข้าวเหนียวนะครับ นี่นี่นี่มันคงหิว ไม่ให้อาหารมันเลย
เฮ้ยมายุ่งอะไรกับบอกกูเนี่ย
นี่ดูนะครับนี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
มึงเลอะเทอะอีกแล้วไอ้เหี้ย
ข้าวเหนียวตกกุ้ง มันจะกินหรือเปล่าครับ ไม่กินก็ให้มันรู้ไปเห็นตัวขนาดนี้
ไม่เอาทุนจากใครมาไอ้เหี้ยรักใครเข้ามาเลอะเทอะไปหมดเลยหาพี่อาร์ตเนี่ยไปรักทุนใครเข้ามา
ของมันนั่นแหละ
ไอ้ไอ้ไอ้นั้นไม่เคยตกมาตกได้ห้าตัวไอ้นี่ตกมาเป็นปีได้สองตัว
เอาครับดูครับท่านผู้ชม
ไอ้ที่มันอ่อยไง
เด็กน้อย
มึงเห็นตัวขนาดนี้มึงมึงจะไม่รู้ว่ามันกินไม่กิน
นี่ นี่กินไม่กินนะครับเฮ้ยกินกินเลยอุ้ยกุ้งกินเลยเอ้ยกุ้งกินข้าวเหนียวกุ้งกินข้าวเหนียวพี่น้องโอ้โห ไม่อยากจะโม้อ่าอ่าดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วโอ้โหกินข้าวเหนียว โอ้ย ไม่ต้องเลยครับนี่สูตรเซียนเซียน โอ้โหเมื่อกี้ไม่อยากจะตวัดนะครับปล่อยให้มันกินก่อนเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนหิวข้าว สูตรเซียน
มึงไม่กินเลย
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับ
กูนึกว่าเบิร์ดเลยงั่งอยู่ด้วยที่บ้าน อืม
ตึงตึงครับทางกุ้งก่อนโอ้ยมันเฮ้ยเดี๋ยวมันปล่อยมันปล่อย มันปล่อยครับเอามาเอามา
เฮีย
ดูครับท่านผู้ชมนี่นี่เห็นไหมกินข้าวเหนียวไปหน่อยนึงแล้ว ไอ้เหี้ยกุ้งกินข้าวเหนียว
อืม แล้วที่มันจะไปตั้งในบ่อล้างจริงไว้กัน
อืม
จะได้อัดฟิว
ผมนั่งนั่งทั้งก่อนครับใกล้ๆหน่อย
น้ำจิ้มไม่ได้เรื่องว่ะ
เอ้ยเรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้ยดูดูโอ้โหท่านผู้ชมท่านผู้ชมโอ้โหเข้าปากครับเข้าปากท่านผู้ชมโอ้ยไม่อยากจะโม้ นี่ท่านผู้ชมโอ้ยตกกุ้ง สูตรเซียนสูตรเซียนข้าวเหนียวจัดไปเลยโอ้โห
มึงบ้าไปแล้ว
โอ้โห
มันเต็มที่ไหนวะพี่รู้มันอยู่
นี่ท่านท่านผู้ชมโอ้โหกล้ามหลุดเลยท่านผู้ชมโอ้โห นี่กุ้งกินข้าวเหนียวโอ้ยสุดยอดโอ้โหปล่อยปล่อยปล่อย ผมไม่อยากจะโม้เลยนะครับเนี่ยเซียนนี่นี่ดูรอยกัดรอยกัดโอ้โห เทพครับเทพ ไม่อยาก ไปตกบ่อไหนเจ๊งบ่อนั้น ผมนี่เจ๊ง สวัสดีครับฝากติดตามด้วยครับ